ที่บ่เป็นธรรมะของพุทธเจ้าเนาะ
ครับ
การไปเชื่อผีสางนางไม้เทวดาการไปยึดติดของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่จริงเป็นเครื่องหลอกลวงเด้อ บ่มีจริงบ่สำเร็จจริง คือเฮาอธิษฐานหาเฮาขอแล้วขออีกก็บ่ได้ ดังใจก็บ่ได้เป็นไปดังที่เฮาขอก็บ่ได้เป็นไปตามที่เฮาไปทำพิธีบวงสรวงบูชาแม่นบ่ล่ะ ให้พากันเลิกคิดสิ่งเหล่านั้นถอนตัวเองออกมา เออแล้วก็มาฟังธรรมพุทธเจ้านี่ให้เห็นตามความเป็นจริงซะ
ครับ
สัตว์โลกเป็นไปตามการกระทำของเจ้าของเองพวกเฮานี่แหละสัตว์โลกก็เลยทุกๆคน เออ อัตหิอัตโนนาโถก็แปลว่าเฮาเฮ็ดสิ่งใดเฮาก็ได้สิ่งนั้น บ่ได้เป็นไปตามสิ่งที่ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดลบันดาลให้เฮาทุกข์มั่งให้เฮาสุขมั่งให้ปวดเฮาป่วยมั่ง
ครับ
โรคภัยไข้เจ็บก็เกิดขึ้นจากตัวเฮาเองนั่นแหละบ่ได้เกิดขึ้นจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นน่ะมันบ่ได้มีจริงดอก เออคำว่าศักดิ์สิทธิ์มันเป็น ภาษาบาลีแต่ภาษาเฮานั่นน่ะถ้าสิแปลตรงๆมันแปลว่าความสำเร็จผู้ใดเฮ็ดอันใดก็ได้อันนั้นสำเร็จอันนั้นเด้อ บ่ได้แม่นเป็นเพราะว่ามี ผีสางนางไม้เทวดาอิหยังมาบันดาลบันดลบันดาลให้เฮาเด้เฮาเฮ็ดเองเด้อ นั่นแหละเฮาเคย ถือผีฟ้าผีหยังก็แล้วแต่เฮาเคยล่ำนั่นนั่นนี่นี่เนาะ
ครับ
แต่ว่าเฮาคือยังไปโรงพยาบาลอยู่เนาะ <laughs> เออเฮาคือยังไปโรงพยาบาลอยู่คือไปกินยาแก้ปวดอยู่
แม่นครับ ความจริงครับ
พิธีกรรมทั้งนั้นมันเป็นเฮ็ดให้งมงาย แล้วก็บ่เป็นบ่ได้ดังที่ที่พวกเฮาคิดพวกเขาเฮ็ดดอก ถ้าเฮาเกิดมาอยู่ในวงล้อมอันนั้น เฮาเลยเข้าใจว่ามันเป็นจริงเฮาก็เลยเชื่อ
ครับ
เฮาก็เลย เห็นแต่อยู่ในวงล้อมอันนั้นนะ
ครับ
เกิดมาเราเห็นเลยก็เลย ฟังธรรมพุทธเจ้าเข้าใจยาก กับความอยากของคนนั่นน่ะเออคิดว่า อันนั้นอันนี้สิดลบันดาลให้ได้ทันทีมันบ่ได้ บัดนี้เฮาก็คิดตามความจริงของชีวิตเฮาติ เฮาก็ทำบุญทำทานมานี่ก็ขอมาตลอดเราได้อยู่บ่ล่ะ
บ่ได้
เออนี่ขอมาตลอดได้อยู่บ่ล่ะ
เรียนโลก
แน่ก็จังซั่นเลย เออมันเลยบ่เป็นบุญเข้าใจบ่ล่ะ ทานเพิ่มทุกข์ ทานแล้วก็หวังผลในทานว่าให้มันได้ ความร่ำความรวยเนาะเออให้มันได้อายุยืนบ่ให้โรคบ่มีภัยว่าเด้เนาะ ให้ลูกเต้าเล่าหลานได้เป็นเจ้าเป็นนายให้ได้นั่นให้ได้นี่เศรษฐีมหาเศรษฐี นี่แหละ เครื่องปิดกั้นเฮาความอยาก ความอยาก มันอยากเกินกำลังอยาก โดยที่เฮาบ่ได้เฮ็ดเอามันเป็นไปบ่ได้สิมีผู้ใดมาเสกอิหยังให้เฮาได้ เออนั่นแหละมันเลยเกิดกลายเป็นความงมงายหลายอย่าง ถ้าเราคิดตามความเป็นจริงแล้ว เราฟังคำพุทธเจ้านี่ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเฮ็ดอันใดก็ได้อันนั้นโอ้มันแม่นความเพิ่นเด้แน่กูสิมางมงายหยังกับการมา ทำพิธีบวงสรวงอันนั้นบวงสรวงอันนี้ลำแก้แม่นบ่ล่ะเออสิเฮ็ดนาก็ต้องไปบอกผี สิเฮ็ดอิหยังก็ต้องไปบอกไปบอกแล้วเสียเวลา แล้วก็เสียเงินเสียทองซื้ออันนั้นซื้ออันนี้เพื่อไปจัดพิธี
ครับ
เออ ก็มีเหล้ามียามีไก่มีหมูก็ว่าไปเนาะ นั่นแหละมันเลยมีแต่การเป็นบาปซ้ำ กังวลเร่าร้อน เลื่อนว่าบาปบาปแปลว่าความกังวลความเร่าร้อน บาปแปลว่าจังซั่น บุญแปลว่าความสงบความเย็นดับความปรารถนาในความอยากได้อยากดีนี่เป็นหยังแล้วก็หันมาเบิ่งในชีวิตจริงปัจจุบันเฮา เออทุกคนมีที่อยู่อาศัยมีที่ทำมาหากิน พอเลี้ยงตัวเองบ่แห้งแล้วล่ะ เออบ่มีผู้ใดทุกข์จักคนดอกที่มันทุกข์ทุกวันบ่พอซื่อๆ ความมีมันมีอยู่ทุกคนดอก เออจะมีหน้าบ่ ก็นั่นแหละก็พอได้หาอยู่หากินที่อยู่อาศัยอยู่ไหมเนาะ เฮาก็หากินอยู่ในวงล้อมของเฮานั่นแหละ เออจังซั่นแล้ว อย่าคิดว่าอันอื่นๆเนาะสิดลบันดาลให้เฮาได้เฮาเฮ็ดเอา
ครับ
เก็บอดออมเอาแล้วก็สิ่งรายได้ที่มาบ่ต้องไป หาอันนั่นนี่กับกับแบบเขาดอก
พาน้องไปเลยข้างนอก
นั่นแหละถ้าเฮาฟังแล้วก็สิเข้าใจดอก พวกเจ้าฟังดูๆเอาเด้อ
ครับ
อ่าฟังหลวงพ่ออธิบายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเออเฮาสิเห็นความจริงว่ากูเฮ็ดหยังกูมีแต่ขอ
ฟังดูอยู่ <chuckles> ขอแล้วบ่ได้จักเทื่อ
เออขอแล้วบ่ได้ ถ้าเฮาคิดคิดถึงตอนที่มันได้ดู ถ้ามันได้อีหลีตามที่เฮาขอทุกอย่างทุกอย่างมันตายเบิดแล้วมันทับเฮาเนาะ แม่นบ่ซั่นแนวเฮาขอนั่น <laughs> ขอเงินขอทองขอรถขอบ้านขอยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งอำนาจนะจักสิเอาไปใส่กับไผผู้ใดก็ขอเป็นคือกันกับเจ้าของ แม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่ครับแม่น
<laughs> นั่นแหละยังว่าให้ทุกคนเห็นความจริง เออแล้วก็มัธยัสถ์เรียกว่า เบิ่งตามความเป็นจริงแล้วเออ ความสุขกับความทุกข์ที่แท้จริงเนี่ยมันบ่แม่นเกิดจากสิ่งที่มีหรือบ่มีเด้
ถือครับ ถือ ถือ
ฮะ เออ แล้วมาแต่หลวงพ่ออ่านนั่นแหละ ตัวเองไม่อ่านเลย <laughs> หาอยู่หากิน เออ หาเขาเข้าใจว่าเออมันพอเพียงแล้วล่ะกับการทำ คนเฮานี่หากินก็แค่ว่าซามตายนี่เด้คิดลอง
เพิ่นพาน้องไป
ทุกคนทุกคนบ่ว่าคนทุกข์ ที่ว่าบ่ว่าคนที่มีทรัพย์สินหรือบ่มีทรัพย์สินก็หากินซามตาย แต่ความสุขแท้ๆคือความความพอ พอใจในสิ่งที่มี นาเฮามีบ้านเฮามี เอ่อเรือกสวนไร่นาเฮามีพอได้เฮ็ดอยู่ให้กินเออนี่แหละจังว่าดึงเข้ามาให้มันเห็นอยู่กับปัจจุบันความเป็นจริง หากินปูกินปลาน้ำไร่น้ำนาน้ำห้วยน้ำหนองเฮา เออจะไปทะเยอทะยานอยากในใส่รถนำเขาแต่ว่าล่ะ อันนี้เด้อันมันเฮ็ดให้ดิ้นไปเนาะ เออเห็นลูก บังคับหรือว่าอยากให้ลูกเรียนเป็นเจ้าเป็นนายจังซั่นจังซี้บังคับเอาไร่เอานาไปจำจังซั่นจังซี้เป็นหนี้เป็นสินไปเนาะ <laughs> เออ ไผสิเป็นหยังก็ช่างเถอะ บัดนี้ ปล่อยเฮานั่นน่ะ ทำมาหากินโดยชอบโดยสุจริต บ่ต้องไปทะเยอทะยานอยากนำเขาปานนั้นดอกบาดมันสิเป็นนะ มันสิเป็นเองดอกของคนผู้นั้น ของคนผู้นั้นเขาสิดิ้นรนขวนขวายของเขาไปเอาเอง ส่วนมากพ่อแม่รังแกฉันคนเนาะ
ครับ
เออลูกอยากได้หยังกูหาให้ ตัวเองบ่รู้ว่าเจ้าของลำบากเนาะ ให้เขาดิ้นรนโดยตัวเขาเองแน่ แต่ว่าล่ะ เออบ่แม่นว่ามีหยังประเคนให้ประเคนให้เลยง่อย <laughs> เออ มันเลยเป็นง่อยหาเอาเองบ่เป็นหากินเองบ่เป็น แบบเทียบพวกเจ้ากับเทียบกับลูกพวกเจ้า พวกเจ้าใหญ่ขึ้นมานี่สู้ขนาดเนาะ แต่ว่าลูกนี่ย้านมันลำบากเนาะ อยากได้หยังหาให้หาให้มันเลยบ่สู้ มันเลยเกิดกลายเป็นคนเอาแต่ใจ
ครับ
ไผลำบากใจเอา ผู้เป็นพ่อเป็นแม่เนาะ นั่นแหละใส่มันโลด ลูกเต้าเล่าหลานจะไปโอมัน มันเป็นพ่อแม่รังแกฉัน บ่มีความอดทนบ่มีความเพียร เพราะว่าพ่อแม่เอาใจมันไปไปคบคนนั้นนี่กับวักวักวีกวีกเนาะ มันบ่อด นั่นแหละไปทางใดก็หาการหางานยากไปทำงานหม้องใดก็บ่อดหนีออกแล้วไปทำงานใดก็บ่อดหนีออกแล้วบ่มีความเพียร บ่มีความพยายามอิหยัง ตอนเจ้าเป็นเด็กน้อยอยู่กับพ่อกับแม่นั่นน่ะเฮ็ดทุกอย่างเด้ เนาะ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายหาเห็ดหาอยู่หากินหาปูหาปลาเนาะ นั่นล่ะต่างกันเด้บัดนี้เจ้าเจ้าย้านแต่ลูกลำบาก หาเจ้าตายไปแล้วมันหากินบ่เป็นจักว่าล่ะ <laughs> หากินบ่เป็นบ่อดบ่ทน อยู่นำชาวบ้านก็ยาก
ครับ
เออเอาไปมาเลยเกิดกลายเป็นหา หาหลักหานั่นเขาซ้ำ เออเขาก็ฆ่าเอาซ้ำจังซั่นแล้ว เรียกว่า ฮักเขาให้มันเป็นแน่คือพ่อแม่ฮักเฮานี่เจ้ามีความอดทน เฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานก็รู้จักอดรู้จักออมรู้จักเพียรรู้จักพยายามบ่ได้เอาแต่ใจเนาะนั่นแหละพ่อแม่สอนมาแต่น้อยสอนบ่ได้บอกดอกแต่ว่าเฮ็ดเลย พวกเขาก็เลยได้มาเองแม่นบ่ล่ะ มันแพงมันหลาย ใส่มันโลด <laughs> เออ ฮักมันหลายแพงมันหลายมันสิเป็นง่อย แต่ของเก่งแต่ของผู้เดียวลูกเขาเลยบ่เก่งหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของบ่กุ้ม ส่วนมากเป็นจั่งซั้น เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อถือนั่นนั่นนี่นี่เกี่ยวกับผีสางนางไม้เทวดาเลิกซะ บ่ดลบันดาลหยังเฮาได้ดอก เออ แต่ว่ามันมีอีหลีมันก็ฆ่าข้อยก็ต้องข้อยด่ามันซุมื้อนี่ <laughs> เนาะ เออก็บ่ได้ซ้ำผีสางเทวดาอันน้อยๆหรืออันพวกพญานาคเขาด่าซุมื้อเด้ มันก็ด่าฮอดพระอินทร์พระพรหม <laughs> เออถ้าเขาเฮ็ดได้เขาก็ฆ่าเขาตายแล้วตัวเขาเครียด <laughs> พวกเจ้าข้าย้านเนาะ
ย้านแล้วนะมันบ่เห็นนะ
เออก็สร้าง ก็มันบ่เห็นก็คือเชื่อซั่น <coughs> บ่เห็นแต่ว่าหังเชื่อเนาะ
ครับ
เจ้าเชื่ออยู่บ่ ย้านอยู่บ่อันพญานาคพวกผีนั่นผีนี่ นั่นแหล้วบ่เห็นบ่มีผู้ใดเห็นเด้นี่หังย้านเนาะ <laughs> จังซั่นล่ะ ข้อยหังเห็นตัวข้อยคือบ่ย้านบัด <laughs> ข้อยด่าซ้ำ เดี๋ยวให้พากันฝึกอันนี้เด้อ
ครับ
ให้ฝึกทำสมาธิ
สมา
สมาธิบ่แม่นสิไปนั่งอยู่หลับตาอยู่จั่งซั้นดอกเด้อ เฮาทำงานให้พักใจแหน่ ความคิดใจของเฮาดิ้นรนอยากได้ทำงานก็กายนี่ก็เมื่อยทำอยู่แล้วใจก็ยังดิ้นไปทางหน้าพู้นเด้ พู้นไปวางเอา หม้องข้างหน้าพู้นเนาะ บ่ได้อยู่กับหน้าที่การงานปัจจุบันเด้ ส่วนมากเฮ็ดอันนี้แล้วจะฟ้าวเฮ็ดนี่อยากฟ้าวเฮ็ดนี่ นั่นแหละเฮาเลยบ่รู้จักว่าทุกข์เกิดจากหยังทุกข์เกิดจากที่พวกเจ้าไปก่อความคิด อยากให้มันได้เร็วๆเร็วๆเขาเร่งเร่งเร่ง ลองเฮ็ดแบบในปัจจุบัน คือการงานอยู่นี่กูก็เฮ็ดอยู่นี่ใจของเฮาเองก็อยู่ในตัวเองแหน่อย่าไปอยู่นำแต่กองความอยากหม้องหม้องหม้องมันสำเร็จหลาย แม่นบ่ล่ะ เฮ็ดอันนี้อยากได้เฮ็ดนี่อยากได้นี่อยากได้นี่พูนไป แล้วก็ประกอบอาชีพการงานนั่นล่ะก็ขอให้มันมี ความสงบในใจแหน่ให้มันเป็นบุญในตัวเองแหน่เด้อ ให้เป็นบุญบุญแปลว่าความสงบเย็นในใจของเอง คือหยุดความคิดในความอยากได้ดีมีเป็นก็ให้มันหยุดได้แหน่จักหน่อย แล้วสิ่งทั้งหลายที่ว่ามานั่นมันสิมาเอาเองดอกมันมาเอาเองเพราะว่าหยังจักบ่ ถ้าเฮาทำสมาธิจับลมหายใจจับลมได้ เอิ้นว่าบุญเกิดเจ้ากรรมนายเวรที่เขามา เขามาเอาหนี้จังซี่เฮามีหนี้ให้เขาเพราะบุญเฮาเกิดเขาได้แล้วเขาก็ถอนตัว เป็นอโหสิกรรมการทำมาหากินก็เลยสะดวกขึ้นบ่มีเจ้ากรรมนายเวรหลายแต่กี้มันแน่นแน่นแน่นเนาะ
หาหยังก็ติดขัด
ฮะ
หาอิหยังก็ติดขัด
ติดขัดเบิดเพราะว่าหยังเจ้ากรรมนายเวรมันขวาง
ครับ อืม
คือตัวเฮาเองเฮ็ดไว้ล่ะเจ้ากรรมนายเวรมาไสมาจากพวกเจ้าไปหาขาหาลักหาหยังนั่นแหละ
ครับ
มาจากอดีต
ชาติใดก็บ่รู้
แม้กระทั่งมาจากฮอดปัจจุบันนี่แหละ ข้าเจ้าเอาของ คือหาเขาไปขายคือหาปลาหากินบ่เป็นหยังเด้ กินซ้ำเลี้ยงชีพไปนิดๆหน่อยๆ บาปน้อยๆซ้ำฝุ่นเข้าตาซ้ำสะเก็ดไฟฟงใส่นิดๆหน่อยๆ แต่หาไปขาไปขายนี่ความเพิ่มความหนักเพราะตัณหาของเฮาเองเฮ็ดแม่นบ่ล่ะ
ครับ
นั่นแหละจังซั่นจังว่าทุกคน พยายามทำความสงบให้มันเกิดบุญจริงๆแน่ บุญจริงๆโดยโลกทิพย์น่ะเขาจะเอาแสงสว่างอันเกิดจากความสงบ ที่ใจเฮาสงบเขามาปุ๊บเขาก็ได้แหละเขาไปไป จาก แสนหนึ่งมาถึงพวกเจ้ากรรมนายเวรมีแสนหนึ่งนะมันได้เป็นหมื่นเนี่ยมันก็ยังหน่อยลงหน่อยลงหน่อยลง หาอยู่หากินก็สะดวกขึ้นต่อไปความคิดมันก็ปลอดโปร่ง บ่ได้เอาอารมณ์ไปคุยกัน คนส่วนมากนะเวลาไปติดต่องานอยากได้ดังใจเขาโลด เลยเกิดกลายเป็นรถพิษ เลยเกิดอารมณ์เลยสูญด้วยกันพิษกันเลยแตกไปก็เก่าก็มีเนาะ นั่นแหละ เอาทุกคน ให้พากันตั้งใจฝึกแน่ พากันเฮ็ดแน่อย่างน้อยๆพวกเจ้าไปเฮ็ดบาดนอนก็ได้ถ้าพวกเจ้าบ่มีเวลา
ครับ
ที่จริงมันมีเวลาตลอดเด้ถ้าเฮาเข้าใจ ย่างอยู่ก็เฮ็ดได้ ทำไร่ทำนาทำหัวทำสวนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็เฮ็ดได้เด้อ ถ้ารู้จักวิธีมันแล้วเด้อ บ่แม่นว่าต้องมานั่งหลับตาบ่ต้อง แม่นว่าสิไปเคร่งครัดเครียดอยู่เด้ เฮ็ดงานกับการปฏิบัติธรรมได้นำกันเบิด ตราบใดที่เฮามีลมหายใจเฮายังหายใจอยู่กับปฏิบัติธรรมก็อยู่นำลมหายใจนั่นแหละเด้อ
ครับ
เดี๋ยวสิสอนวิธีให้บัดนี้ เอามือลงก็ได้บ่หาแต่มันเคร่งเครียด เขาบ่ได้ธรรมะเคร่งเครียดเด้อข่อยเฮฮาเด้ เขาบ่ให้ตึงให้เครียดเด้ เออ เอาฟัง เฮาสิมือนตาเฮ็ดเด้อเฮาสิเหลือบตาลงไป อยู่ปลายจมูกเจ้าของ แล้วหายใจเข้ายาวๆหน่อยนี่ หายใจเข้ายาวแล้วก็หายใจออกยาวแล้วมันสิมีความรู้สึกหนึ่งนิ่มๆนวลๆอยู่นี่ ถ้าเฮาบ่คิดอีหยังเฮาคิดแต่เฮาคิดแต่รู้ลมเข้ารู้ลมออกมันจังสิเกิดเด้ คิดให้มันเกิดมันบ่เกิดความรู้สึกนี่เอิ้นว่าปีติเอิ้นว่าบุญเกิดเด้อความสงบเกิดปั๊บอาการปีติ อันเกิดจาก ความที่เฮาบ่คิด มันสิมาส่งกระแสออกมาทางนี้เฮ็ดให้เฮานึบนึบนึบอยู่น่วงๆก็แม่นนึบๆก็แม่นต้นๆหนักๆเตอะๆก็ว่าไปแล้วแต่ภาษาไผภาษามันเว้ายากผู้ใดเป็นสิได้รู้จักดอกอันนี้เฮ็ดเป็นแล้วตัว
บ่เป็นปานใดครับ
เป็นน้อยๆ มันก็มาเทื่อนึงแล้วมันก็ต้องมันก็
ครับ
นิดๆหน่อยๆน่ะมันบ่ไปเพิ่มเติมเอาเองเห็นบ่ มันบ่แม่นของยากเฮานั่งเก้าอี้โซฟานั่งหรือเฮายืนอยู่หม้องใดหม้องหนึ่งก็เฮาก็เฮ็ดโลดแหมแค่เฮาน้อม เฮ็ดตาเหลือบๆลงมาจังซี่ก็ หายใจเข้าปุ๊บมันก็ปึ๊บขึ้นนี่โลดเด้ล่ะ
ครับ
ความรู้สึกนั่นน่ะเห็นบ่ล่ะ มันมันเคยเป็นอยู่จักน้อยอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เฮาก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆเอาตัว เฮ็ดคือลมมันขึ้นข้างบนพี้ นั่นแหละ มันก็เป็นสมาธิคั่นตัว เพราะนั้นเป็นอยู่มันมาอยู่นั่นก็เลยเป็นอยู่บ่ มันเป็นจังไดเนิบๆน่วงๆอยู่นี่อยู่บ่
มันจะ
นั่นแหละนั่นแหละมันเป็นแต่ว่าเฮาบ่ต่อเนื่องมันเองเฮาเฮาบ่เฮ็ดให้มันต่อเนื่อง
ค่ะ
เฮาเข้าใจว่าต้องมานั่งต้องเป็นเวลาบ่แม่น ฝึกเอาตัวฝึกเดินไปก็เฮ็ดได้เออ ที่แรกก็นั่งเฮ็ดซะก่อนก็ว่ามั่นใจแล้วว่าอ๋ออันนี้เนาะนะ เออแล้วก็ค่อยๆเฮ็ดไปบางทีเฮาเฮ็ดงานอยู่ดีๆตึ๊บๆขึ้นมาเลยก็มี เพราะว่ามันบ่คิดนั่นแหละช่วงนั้นแหละช่วงบุญเกิดเด้อ บุญคือความสงบปราศจากความคิดไม่อยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นเด้อ เอาเอาสิฝึกให้ เหลือบตา เหลือบตาเบิ่งปลายจมูกนี่เด้อเหลือบตาเบิ่งปลายจมูกหายใจเข้า หายใจเข้าแล้วก็หายใจออกอยู่หั่นแหละ สังเกตความรู้สึกมันสิเกิดขึ้นเองดอก นั่นแหละเอิ้นว่าสมาธิจิตตั้งมั่น โอ้ยจักเว้าภาษาหยังบัดนี้กูบ่รู้เรื่องนำ <laughs> ไปหากินขนมไป โอ้กินอยู่แล้ว <laughs> เอาเฮ็ดตั้งใจเฮ็ดลองเบิ่ง พวกเจ้าสิมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงดอก สามสี่ เดือนสิเปลี่ยนแปลงเอง บ่ว่าสิเป็นอาชีพการงานการเงินเงินบ่ขาดมือเด้พวกนี้มันสิมาดอก มาแนวใดมันทั้งสิมาดอก <laughs> เฮ็ดเบิ่ง หายใจเข้าลึกๆอ่ะผู้มันเคยเป็นอยู่แล้วเฮ็ดเป็นแล้วบ่นั่น เอาผู้ใดตั้งใจผู้นั้นเป็นล่ะ แล้วเราว่าย้ายนี่ <laughs> เหลือบตาลงไปเบิ่งบ่ต้องไปสนใจหยังหายใจเข้า หายใจออกหายใจเข้าหายใจออก อีนี่น้อยนี่น่าสิเป็นอยู่นี่ มันรู้สึกจังใด อีนี่น้อยนี่ เป็นมันเป็นจังซี่บ่เป็นนึบๆอยู่นี่บ่ ฮะ ไม่รู้ มันเป็นนิ่มๆนวลๆหรือว่าเป็นนึบๆบ่ ก้มลงไปไหมก้มลงไปหายใจเข้ายาวๆบัดนี้ แล้วก็ปล่อยลมออกหายใจเข้ายาวๆแล้วก็ปล่อยลมออก มันสิมีอีหยังนึบๆนึบๆอยู่ระหว่าง กลางคิ้วเฮานั่นน่ะ บ่ได้ให้หลับตาได้ให้มืนตาเออ เหลือบตาลงไปจังซี่ เป็นบ่เป็นแบบไหน เป็นจุดจุดใดสิดู เออนั่นเด็กมันเป็นเห็นบ่ล่ะ นี่แหละพวกเด็กน้อยนักเรียนน่ะ ถ้าฝึกอันนี้ดูๆเด้อ ยามมึงนั่งเล่นอยู่เฮือนมึงก็ หายใจเข้าหายใจออกอันนี้นึบนึบนึบ เรียนหนังสือก็เก่ง เออพวกเจ้ากรรมนายเวรป้องกันภัยได้ทุกอย่างนำ บ่มีสิ่งใดเฮ็ดหยังเฮาได้ก็เฮาอยู่ในลมหายใจได้ ใจว่าล่ะ ไผสิใส่หยังมาใส่หยังมามันสิสิคืนกลับเบิด เด็กน้อยสิเรียนเก่งพร้อมเด้เพราะมันได้จิตพักสมองมันพักใช่บ่ล่ะ ให้มันฝึก นั่งเล่นๆเฮ็ดเล่นๆนั่งนำโต๊ะนำอูนำเก้าอี้โซฟายังเฮ็ดไป นี่มันเป็นแล้วนี่มันเป็นเด้นี่ นั่นแหละ เฮ็ดไป อย่าลืมจุดนี้อย่าลืมจุดนี้ เอาผู้ใดเป็นอีกเป็นอยู่บ่นี่ มีความรู้สึกอยู่นี่บ่ เออเอาอยู่จุดใดเอาสี่เบิ่งดู เออนั่นแหละถูกแล้วนั่นแหละ พวกเจ้าก็ฝึกอยู่จั่งซี้ล่ะฝึกไปเรื่อยๆเด้อ เฮ็ดเล่นๆเฮ็ดไปเรื่อย บ่ได้ไปนั่งพับเพียบบ่ได้ไปนั่งเคร่งเครียดดอก บัดนี้พวกเจ้าสิทำงานบ้านทำงานหยังอยู่ก็ตามเหลือบลงมาโลด หายใจเข้าปุ๊บถ้ามันเป็นจับความรู้สึกนี่โลด นั่นแหละเอิ้นว่าบุญเกิด นั่นแหละสมาธิตั้งมั่นเป็นจังซั่น พวกเจ้าเฮ็ด เฮ็ดมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งนั่นน่ะจัก สามสี่ รอบแต่ว่าก่อนนอนนี่อย่าลืมเฮ็ดจนหลับ ใน สามสี่ เดือนพวกเจ้าเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงแน่นอนในอาชีพการงานการเงินมันมันสิมาดอก มันบ่มีผู้ขวางนี่แหละบุญเป็นแบบนี้ เจ้ากรรมนายเวรหรือเทวดาเขาก็เข้ามาใกล้เฮาเอง แล้วบ่ต้องไปย้านเลยอันประเภทว่าใส่หุ่นใส่ห้อยนั่นนี่ไสยศาสตร์มนต์ดำป้องกันได้เบิด เทวดาอินทร์พรหมก็เฮ็ดหยังเฮาบ่ได้ ให้ให้พวกเจ้าอยู่จั่งซี้เรื่อยๆ แล้วมีแต่มันสิแนวดีๆมันสิเข้ามาดอก การเงินก็คล่องมือการงานก็หาได้ง่าย หาหยังก็เป็นเงินเป็นทองได้ง่ายๆแล้วฝึกเอา บ่ต้องไปหาพึ่งสิ่งอื่นดอกพึ่งเจ้าของเองลมหายใจเจ้าของเองนี่โลด นั่นแหละถ้าไปฟังให้นั่นให้นี่มาเสกนั่นให้เศร้าเลิกเด้อบัด พวกเจ้าเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เฮ็ดมื้อละเล็กละน้อยไปแต่ว่าก่อนนอนเฮ็ดจนหลับ จนหลับ ตนแรกเป็นที่พึ่งของตนนี่พึ่งภายในคือพึ่งธรรมพึ่งใจพึ่งลมหายใจเจ้าของเอง เออภายนอกเฮาก็เฮ็ดหาอยู่หากินเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปธรรมดา บ่ต้องไปหวังว่าผู้นั้นผู้นี้มาเสกหยังให้ แม่นหยังก็เฮ็ดพวกเจ้าบ่ได้ถ้าพวกเจ้าอยู่กับลมหายใจนี่ได้อานาปานสตินั่นน่ะ เป็นที่หลบภัย หมู่มารทั้งหลายบ่อาจทำอันตรายได้ เข้าใจบ่ล่ะ แม้อันตรายภายนอกสมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุนี่ บ่เป็นหยังเฮาฮะ บ่เป็นหยังเพราะว่าอันนี้เรียกว่าผลแห่งสมาบัติกำลังสมาธิกำลังฌานรักษาเฮาเอง มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งอย่างน้อยๆจักสี่เทื่อ เด้อก่อนที่จะหลับแล้วก็ก่อนที่จะลุก เข้าใจว่าล่ะเฮานอนอยู่นี่ตื่นมาปุ๊บรีบรีบจับตัวนี้ให้มันได้โลดน้อยๆนี่ก็คือกันเด้อ เออ น้อยๆก็เฮ็ดไปนี่มันจั่งสิ มึงสิรวยแต่น้อยเลยล่ะมึงเฮ็ดเป็นนั่นน่ะ <laughs> เออ มึงสิค่อยเป็นไปดอก แต่สิเป็นคนมีความอดทนเป็นมีความเพียรอยู่ในตัวเองเฮ็ดหยังก็เป็นคนที่อดในตัวเองบ่ไปพึ่งไผบ่ได้ไปมีความหวังว่าสิให้ผู้นั้นผู้นี้มาช่วย บุญมันเกิด ต่างๆมันสิมีดอกคนผู้ใหญ่มาอุปถัมภ์เองได้บ่ล่ะ นะพวกเจ้าฝึกเอาแบบนี้อาศัยตนเองเฮ็ดเป็นแล้วบ่ นั่งนั่น บ่ บ่เฮ็ดซ้ำ <laughs> ผู้ใดเฮ็ดก็ได้แก่ผู้นั้นเด้อ เจ้าเฮ็ดเป็นอยู่บ่นี่
ยังครับ
<laughs> เจ้าคิดเอาอยู่หั่นแหละเจ้าบ่เฮ็ดเว้ย คิดเอามันบ่เป็นเด้ เฮ็ดลมเข้าในหูดังพี่มันสิเย็นๆทางในลึกๆพี่ มันสิวืดขึ้นมาพี่เองนั่นนั่นผู้มันเป็นแล้วเข้าใจเด้บัด
มันเวียนหัวบ่หลวงพ่อยามขึ้น บ่เวียนยามขึ้นมันเวียนหัวบ่
ฮะ บ่บ่ได้เวียน มันเป็นหนักๆต้นๆตามที่เฮาเข้าใจนั่น
คือจั่งมีอิหยัง
นึบๆอยู่นี่บ่
ครับ
เออนั่นแหละ
กระตุกคือจั่งคิ้วกระตุกนี่
เออถูกต้อง
ครับ
นั่นแหละ ความรู้สึกที่เราเว้าออกมาเป็นภาษาเนาะ
ครับ
มันก็ยากตัวนั่นแหละเป็นตึบๆอยู่นี่แหละ
ครับ
ตอนนี้เฮาเฮาเฮ็ดแบบเฮาเคร่งเครียดแม่นบ่ล่ะเฮาอยากเป็น
ครับ
แต่ว่านี่ เฮาไปอยู่เฮาเฮ็ดสบายๆนั่งเล่นๆนอนเล่นๆสบายๆไปบัดนี้ มันก็สิน่วงน่วงน่วงไปเองดอก
ครับ
อย่าเฮ็ดไป ยายนั่นเป็นอยู่ยังนั่น บ่เป็นซ้ำ <laughs> ผู้ใดฝึกผู้นั้นเป็นผู้นั้นได้ <coughs> บัดนี้มันเป็นแล้วเป็นง่ายๆเด้บัดนี้แค่เหลือบตาลงไปแล้ว หายใจเข้าทีเดียวก็เป็น ง่ายๆบัดเป็นแล้ว เออ น้อยๆนี่ ก้มก้มเหลือบตาลงไปมันก็หายใจเข้าทีเดียวมันก็เป็นหั่นตัวแม่นบ่ นึบๆอยู่นี่แหละ นั่นแหละ เฮ็ดเล่นๆไปเด้อ ใน สามสี่ เดือนมันสิ มีอิหยังที่ ที่ดีขึ้นในการเงินการงานดอกใจเฮาก็เย็นลงพร้อม พากันเฮ็ดเอา ไปฝึกเอานำผู้เขาเป็นเด้อบัดนี้พวกเจ้าบ่เป็น เออใน สามสี่ เดือนถ้าเบิ่งเด้อมันสิเปลี่ยนแปลงแนวใด เกี่ยวกับการเงินการงาน มันสิดีขึ้นเองดอก
ครับ
เองก็เองเพราะว่าเฮาเฮ็ดนี่เด้ดีเองเข้าใจบ่ล่ะ เออหั้งสิมีดอกคนมาสนับสนุนหรือว่าบอกให้ไปเฮ็ดงานนั้นงานนี้ เฮ็ดหยังนิดๆหน่อยเป็นเงินเป็นทองโลด สิได้เฮ็ดเอาเด้เจ้า ไปฝึกเอาน้ำผู้เขาเป็นเด้อบาดนี้ <laughs> เออก็สิให้พวกเจ้าเมื่อแล้วเด้อบาดนี้
ครับ ขออนุญาตกราบลาด้วย
อืม เออไป
ครับ
เออเขาจัดขนมนมเนยให้เราบ่ล่ะ
ครับ
เอออีน้อยๆมึงไปฝึกให้หมู่มึงเลยเด้อเออฝึกให้หมู่เอ๊ะสอนเฮ็ดเป็นมันก็เป็น
หลวงพ่อครับมีมีบทสวด
นะ
อันโมฆปริกบ่ครับอยากเอาไปสวดอยู่บ้าน
ใส่ละเอาอิหยังอันนมัตถุพุทธานังนั่นพอจื้อได้บ่
ครับ ชื่อบ่ได้
ใส่ละมันอยู่ไสล่ะเขาอีแต้วอยู่ไสล่ะ
มีกระดาษ
มันเป็นมันเป็นกระดาษพับเขาเฮ็ดไว้อยู่นะเอานมัตถุพุทธานังโลด
ฟัง ฟังไลฟ์สดแล้วฟังบ่ทัน
<laughs> หาบทอันนั้นมาให้เขาเนี่ยจะมีแต่ผู้บ่สิสนใจว่าสิมาเบิ่งอิหยังอยู่นี่บอกว่าสิเอานั่นเอานี่หนีหายไปเบิดคนมาขออันบทอันขอบวชจังซี่ก็บ่อยู่เวลาสำคัญนั่นน่ะ